จ้ากำลังกินข้าวกินน้ำกันค่ะ พวกไปตำส้มกับไปตำ <laughs> ข่อยตำบ่ไหวข่อยตำไอ้ถ้าตำทั่วนี่ข่อยตำบ่ได้ตำทั่วบ่แตก ปวดแขนเนี่ย ก็เลยข่อยบ่ให้พ่อใหญ่นั่นไปซื้อเนี่ยมาเฮ็ดกินได้แต่ อันนี้มาข่อยเลยมาขัว
โอ้กับซ้ำนี่ก็หลายแล้วล่ะ
เออ ข่อยหิวข้าวหลายข่อยกินก้อนพวกเจ้าเลยเด้ว่าหั่นน่ะ
อืม
ว่าเป็นตาแซ่บแต่ตำบักทั่ว
แซ่บบ่แซ่บก็ข่อยก็ตำมั่วๆไปซั่นแหละ
อุ้ยอย่าว่ามั่วแม่น้อยใส่บักกอกอย่างดี
เอาจานปานนี้ไปอีกยายทอง
อืม
เพราะยายสันว่าจะข่อยว่ายากหยังข่อยหัวจะได้กินข้าวเท่านั้น
แม่นพากันยากแต่มื้อเช้านี่ล่ะยากหลายจนว่าพ่อใหญ่น่ะข่อยเฮ็ดกับข้าวแล้วๆเอามาข่อยสิกินหิวข้าวแลง
เอามากินน้ำกันเพราะยายสันเราก็กินอีกอยู่
ข่อยก็กินมื้อนึงหั่นแล้วเอาก็บ่ตักออกเบิดเลย
ข่อยสิตักสามจาน
โอ้มันจะข่อยอันนั้นกันบ่ติ
อืม เป็นมากินข้าวแทนที่ เราบ่มาหรอก เราพาตรวจหมอเบิดบ้านเมื่อวาน
เออก็สิตรวจหมอเบิดบ้านคือว่าล่ะ
ที่หมู่บ้านตรวจน้ำกัน
เออ
ทั้งจอเลียดทั้ง
อย่าว่าจงให้ผู้นั้นผู้นี้เด้อ
เอาไปล้าง
กินโลดเอามาเอาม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 า <laughs> อันนี้ได้อยู่ถ้าให้ตำข่อยตำบ่ได้
เอา สดเอา เอาหม้อเขา เอาซ่อนเนี่ยล่ะสดเอาเลยต้องอันนี้ดอก
กินไส้แดงคือกินหมู
ฮะ
กินไส้แดงกินได้เลย
อืม
ไส้แดง
ยายท้องใส่สมหมูเมื่อวานนี่ ก่อน บักอันนั้นขาอยู่มือนั่น ลูกพ่อใหญ่น้อยแกมาขา
แซ่บไปด้วยกิน
อืม
กินที่นึงที่ ที่ว่าแล้วก็ว่าจะกินเนาะ
จะฟ้ามันสมมาเข้าตู้เย็น
เออเดี๋ยวก็
แล้วซื้อบักกอกมานำต้นมื้อเช้าน่ะ
เออ
บ่ล่ะ
กินข้าวไปเลี้ยงมันถือไว้ที่ยาย
เพราะว่าหามาโลดกันสิตำบักทั่วมันต้องมีบักกอก มันค่อยแซ่บว่าซั่นเนาะ กุ้งกับมุ้งมันขาดก็ใส่ก็บ่ถือก
ป้าคือผักอันนี้ แบ่งกินกันมันหลาย เอาเทลงหม้อรถจังเนาะเทบ่
มุ้งมันขาด
ต้องใส่
อืมแม่น
พอแล้ว
มันหลายโพด
มันหลายโพด
เอา
บ่แม่นบ่แม่น
เอาตั้งไว้หันบ่กินก็ได้เอาตั้งไว้หันละ
บ่ก็เอาสามถ้วยเอาสามถ้วยเอาแล้วว่ามันนี่กันโอ้ยเอาออกกันยังหมูสามหัวมันเขียงกันกินรถเพียงเลยน่ะ
ไปตัก เอาคันมัน
ไง
เบิดแล้วตักใหม่ก็บ่เป็นหยังเด้อล่ะแม่ลื่น
โอ้กระจักละกะย่านเป็น <laughs> กะย่านเป็นเนาะ
สดเอาล่ะ
เอาเพียกล้องเขาอ่ะเอา
บ่อึดบ่อึด
เอ้ยข่อยตื่นมั้งนึงหันข่อยหิวหลาย <laughs>
คนไทยที่เป็นจะกินดี
กินดีว่าสันเจ้า
แม่นก็จะสิบอกว่าเอารถไปจอดพุ่นหรือเนาะ ห้อมเบิดมือ
กินเอาเพิ่นก็ดีเห็นว่า
อ่า
กินดีดี
หมามันกินเป็ดว่าไข่เป็ดว่าตีได้ผูกไว้หมาให้
เออได้ผูกไว้ ว่ามันกินตะไคร้มือนั่นปล่อยออกเป็ดน้อยมันก็คาก
อืม
ข่อยมาข่อยก็เลยปล่อยไอ้
ว่าเขาแม่นบ้านเราอยู่เทิงดงบ้านนี้หยังก่อน
บ้านน้องพี่พวน
โอ้บ้านหนองพี่พรเนาะ
จ้า
โอ้ทองคำหลวงตั้งห่างหนองพี่พรตั้งห่างเนาะ
ตรงคำหลวงน่ะฝากน้องพี่พวนไปอีกเด้
อืมอืมอืม
เพิ่นอยู่บ้านหนองมีความนะเจ้
จ้า น้องพี่พวน
แล้วก็มีลูกสองคนหนึ่ง
พ่อใหญ่อยู่บ้านใดที่พ่อใหญ่
สาม
ฮะ
สามตัวสองจังไหน
เอาเตี้ย ลูกชายไงติไปเป็นทหารน่ะ
เออผู้ใหญ่น่ะเป็นทหาร ไอ้โอก็อยู่นี่ไอ้อิ๋วกูล่ะมันอยู่ลำปางกูล่ะ เอาผัวไปอยู่ลำปางกว่า
อืม
เขาย่าเขาเอาไปอยู่น้ำ
แสดงว่าเจ้ามีลูกผู้หญิงสองคน
จ้ามีลูกผู้หญิงสองคนย่าเขาไปอยู่น้ำมาอันขอกันว่าเขามีลูกหลายคนให้ซะ มาขอลูกไปให้ขอเอาไปเลย
อืม
มันก็คือจากหัวอยู่เพิ่นบ่มีลูกนะเพิ่นมีลูกผู้เดียว
อืม
ก็เพิ่นก็มันก็มาบ่ได้เนาะมันก็เอาก็ไปไปตัวว่าซั่นดอก ก็เขาไปเลี้ยงย่าอยู่หั่นบัดเนี่ย
อืม
เออ อิหยังก็มีแต่เขาละบาดน่ะ
ตายไปยัง
บ่แล้วย่าสองย่า ปู่สองปู่แต่ว่าปู่หนึ่งไปแล้ว แต่ว่าบ่แม่นปู่ต้องปู่สาม
อืม
ปู่สามเพราะว่าน้องย่าผู้หนึ่งน้องชายย่าผู้หนึ่ง ที่เขาเรียกอยู่หั่นน่ะ
ไอ้ว่ามีลูกเคยไปเมืองนอกได้เงินมาอย่าง
มันก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินมันน่ะล่ะมันก็กำลังเก็บหนี้เก็บสินอยู่ยังบ่ทันได้นั่นดอก เพราะมันก็หัวแต่ไปได้ปีเดียวเนาะ
จางบ่ล่ะบักตำบักจ้อ
ก็หัวแต่ไปได้ปีเดียวได้ปีหนึ่งพอดีได้ปีหนึ่ง
ที่ส่งไป
อ่า
มันไม่กิน
อีน้อยๆน่ะว่าแต่พอโทรมา <laughs> มันบ่อยากเว้านำพ่อมันหาเรียนหลบหลีก
อืม ดวงเจ้าอยู่บ้านแวงกันเนาะ
เอ้ากับคนอยู่ทางพุ่นล่ะอยู่บ้านนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นนาเพิ่น
ที่ อยู่รอดนะสมัยเนี่ย
นาเพิ่นอยู่นี่นาเพิ่นอยู่หนองแวงนี่เพิ่น
ก็ได้ไปเกี่ยวเขาแล้วอยู่
แม่นนาเพิ่นอยู่นี่บ้านหนองแวง
กูดำนาก็ได้
ไอ้ดำ นาเพิ่นหลายทงสองสามทงพุ่นน่ะ ไร่เพิ่นอยู่ทางพุ่นก็หลาย เพิ่นก็เฮ็ดไร่ยางแล้วเพิ่นก็เลี้ยงปลา
อืม
เลี้ยงปลาในกระชังน่ะปลานิลน่ะ
มันหมดเป็นอย่างเนาะ
แม่น
ตอนนี้เยอะเยอะ
ของเขาก็มีย้อนป่า
ซุมเพิ่นนี่ล่ะเลี้ยงลงทุนบ่น้อยเดะเลี้ยงปลากระชังเนี่ยลงทุน
แล้วดอกทุเรียนมันเป็นนี่
อืม
ลงทุนเยอะ
เบิด
ผมจะหวานก็เป็นไว้แล้ว ทุน
ไอ้ผลไม้ก็เพิ่นก็กำลังได้ออกขายกัน
ทุเรียน
หมากทุเรียนหมากไอ้สะตอ
ย้ำนี้อย่างนี้หมากไม้ผลไม้ย้ำเนี่ย
หมากเงาะ ยามนี้ก็บักสะตอตั่ว
มีหยังแน่
กำลังเอาสะตอออกอยู่นี่
บักนัด
ย้ำเนี่ย
บักนัดจะมาผสม
บักนัดบักสะบักกะต้อง <laughs> บักกะต้อง <laughs> เออเออหมากกระทกโลก
บักสะท้อน
จ้ะ ยามเนี่ย
มันบ่อึดของขายดอกเครื่องดง
อืม บักนัดบักกระทกโลก บักต้องหน้านี้มันเถาะ จักไอ้แล้วก็บักเงาะ
อืม
บักเงาะ หน้าเนี่ย บักสะตอนี่ย่อยยำยางอยู่แล้ว
เครื่องดงมันหนาวแล้วเด้ ก็ไม่รู้
ฮะ
เครื่องดงมันอยากหนาวแน่แล้วเด้
ก็เริ่มละเริ่มหนาวยามมื้อเช้าน่ะก็คือหนาวแต่ว่าอยู่บ้านข้อยมันก็บ่ได้หนาวปานนั้นเนาะมันกระจก <laughs> มันบ้านกระจกเนาะ คันออกมาข้างนอกจั่งค่อยเย็น
มันอันกระจกแอร์มันร้อนเจ้
<laughs> แม่น
มันอุ่น
มันอุ่นตั่ว เออคันหน้าร้อนซี้เราก็เปิดหน้าต่างเปิดออกเบิดแล้วก็มันก็เย็นเดะบัดนี้ลมพัดเซยๆเดะบัดนี้
ไปว่ากับพญาสันคือบ่ไปเอิ้นเจ้าคำพูนนั่น มาเกี่ยวเขาซั่น
เออ <laughs>
มันออกแบบแม่บ่กล้ากินเลยมัน
หึ
ออกแบบแม่บ่กล้ากินเลย
นัว
ผัก
มันออกแดดใหม่มันเคยเป็น
ติ
ปวดหัว
โอ
ปวดหัว
้
มันบ่ค่อยอยากกินมัน
ข้อยบอกให้เลาไปซื้อเนื้อเจ้าไปเอาเนื้อขัวเนื้อเศษน่ะหมู่ไอ้เนื้อขาลายน่ะมันจั่งบ่หยาบข้อยว่าจั่งซี้แต่เลาว่าบ่มีเลาไปน่ะ
มันก็ดีเลย
เออเลาก็เลยเอาอันนี้เลาก็เลยเอาอันนี้มา
นี่ก็ดีแล้วล่ะ นี่ล่ะ
มันก็มันบ่มันหลายนะมันแบบว่ามันเป็นไอ้สามชั้นที่มีแต่เนื้อน่ะ
มันจั่งแซ่บ มัน สมหมูใหญ่ก็เลยบ่หอมซื่อ
สามชั้นบ่แม่นสามชั้นมัน
ว่าพุ่นนั่นแนวกินพวกข้อยก็เฮ็ดสมหมูสมหยังใส่ตู้เย็นขึ้นแล้วแล้วยามแลงข้อยก็ไปกินแม่งพุ่นแล้ว
อืม
ข้อยมันกินสมปลาดิบเด้แม่ลิง
เอ้าไปกินกัน
โอ้ไป
ก็ไปกินกันจั่งซั้นล่ะบ้านเราเนาะบ้านนอกเราเนาะ สิไปบ่ได้พิถีพิถันอิหยังพอปานนั้นเดะเนาะการอยู่การกินว่าแต่ได้กินกินอิ่มแล้วก็แล้ว <laughs> กินอิ่มแล้วก็แล้วบ่ได้ว่าต้องเฮ็ดแบบนั้นวิลิศมาหรา <laughs>
คือตอนนี้
อันนี้มันก็เปิดน้ำใส่จังซี่ล่ะติ
พี่น้อง อืม
มันก็ขึ้นของมันเองน่ะ
มันแดดเด้เนาะ
ว่าแต่แดดมันก็ขึ้นของมันเป็น
โอ้อันน้ำพลังแสงสิน่ะ
จ้า ว่าแต่แดด เบิดแสงแดดพู้นล่ะ
เบิดมื้อบ่ค่ำดอกคันเราเปิดอันอิหยังก็
อืม คันบ่แดดว่าแต่ร้อนมันก็ไหล
เพราะว่าอันนั้นเราเปิดไว้ประจำแม่นบ่เครื่องมันน่ะ
จ้า ก็เปิดไว้ตลอด
อืม
ก็คือถ้ามันร้อนมันก็คือมันทำงาน แต่ว่าตอนนี้ไดมีปัญหาน่ะน้ำข้อยเลยเปิดแบบเปิดสายตรงน่ะมันก็เลยไหลบ่แรง ไดมีปัญหาไดปั๊มไดน่ะ
อืม
ต้องใช้ปั๊มมันโอ้โฮถ้าใช้ปั๊มมันแรงฉีดแต่พี้ฮอดพู้นพู้นเด้ น้ำน่ะ
มันเม็ดมันเป็นนี้
ทีนี้ฮอดบ่หว่านผักเลยเด้
อุ้ยข่อยปลูกบักพริกไว้เจ้าก็เบิ่งในเปียงแกมป้าแกมเมี่ยงหั่นน่ะบ่เสียให้ข่อยน่ะข่อยกำลังเริ่มเสียออกพุ่นล่ะพริกแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่น คันเฮาบอกเอาหญ้าออกให้แหน่แล้วก็เอาเคียงใส่โลด
มันเหี่ยว เราก็ยากเราเด้
เออเอาเคียงใส่โลดเดี๋ยวบ่ข่อยปลูกเด้น่ะข่อยปลูกอันบักพริกได้อยู่ขั้นกลางนั่นน่ะ แล้วก็เอาเคียงใส่เปลี่ยนแอนแลน <laughs> ทั้งบักพริกบักเขือข่อยปลูกไว้หั่นน่ะอยู่ขั้นกลางน่ะ
บักเขือยังอยู่สองต้นอยู่
แต่เราไปได้หรอกกัน
เอาแล้วโทรหาเอาไล่ว่าซั่น โทรหาเอาไล่ว่าให้เพิ่นมาเอาอันนี้ล่ะ เอาตัวนี้ล่ะ
ไล่พวก
เอาไล่บ้านเฮานี่แหละ ไล่บ้านเฮา
ไว้ไหน
ไล่ไม่ยึดทวนนี่ติไล่
เออ
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าบักพันนี่ติไล่ร้านค้านี่ติหรือไล่ใด
ข้อย
ไล่บุญ
ก็บ่ฮู้ได้ยินแต่ว่าเอาไล่เอาไล่จังซี่นะ
เอาไล่จังใดพ่อใหญ่ไล่เกิดก่อนพ่อใหญ่สันพุ่นวะ
อืมไว้บอลสูงตัว
อืม
มันไล่ไหน
ไม่มีสองไหนดอก
มันไล่อบต
เออไล่อบต
โอ้บ้านพวกกรุง
เตี้ยอยู่บ้านโคกรุงเตี้ย
เอาคืออิ่มไว้แท้
เนี่ย โอ้บ้านเอาเอา
<laughs> เยี่ยมไว้ก็หิวไว้ดอกว่าติ
เอาพึ่ง
<laughs> อิหยังก่อนย่างไปกินน้ำแมวก็อิ่มไว้แต่เราอิ่มไว้ก็หิวไว้เนี่ยหิวแล้วว่ะ
มันกินน้ำซื่อๆเด้แม่เว้ารัดติ
เออ <laughs> อิ่มไว้ก็หิวไว้วัน <laughs> นั่นน่ะหิวแล้ววัน
บ่เบิ่งข่อยกินข้าวดูๆแล้วไม่ลืม
เอา กินดูกับเบิ่งแน่เบิ่งห่างเนี่ยโอ้
ถือว่ายายดีว่าโอ้ยเห็นยายร้องยามใดเห็นกินตามแต่เขาเห็นตามแต่บ้วนมันหิวก็กินแต่เช้าแม่นบ่
ย เออ
ทางมื้อก็ไปกินก็กินบ่ได้หลายเด้ ถ้าจะข่อยคืออยากว่า
แล้วมาอยู่ตรงน้ำก่อนเนาะ
ของยายใสมีลูกสาวแม่
โอ้ยแม่มันตายนี่จากเบิด
มากัดเปิด
อันว่าแต่เป็นแม่ลูกอ่อนบัดใดไปพุ่นล่ะไปหากินอยู่บ้านอยู่หน้าไปยายโอบค่ะหมาเพิ่นมันกัดอันแมว
อืม
มันคือยังไง
อืม
ตัว
ตายตายนี่จากแม่ลูกโลด
เอาลูก
ข่อยวัฒนะแต่สิเลี้ยงแมวอันกำพร้า เลี้ยงแต่แมวกำพร้า ซื้อนมซื้อหยังมาป้อนเอา
ยายใสจะซื้อทอดไก่ยายดี
น้องฉันเลี้ยง3 ปีแล้ว
เขาทำมัน
มันเป็นแมวแม่ จ้างอำเภอเพิ่นมาทำมันให้1,000
แมวปูกะอันนั้นเอามันบ่ยากตัวหมันแมวน่ะ
มันเป็นพันพุ่นบ่แม่นเด้ยายร้อง
บอกยายที่เป็น
เออข่อยอันฉีดยาคุมให้
คนว่ามันป่วยฉีดพอ3-4 เข็มมันสิป่วย
บ่ โอ้ยยื่นหลาย
ก็สิ จ้ะ
ฉีดเองแล้ว พอฉีดยาคุมให้ฉีดได้คันถ้าครบ3 เข็มนี่มันเลยบ่มีลูกจักเทื่อ ยืนซ้ำอายุเป็น10 ปี
เอออันนี้ก็ มันสิอยากผมมันเกินสามแล้วบัดนี้นี่
อันนี้แม่ผูด้วยนะแม่ลินเนี่ย ตัวนี้แม่ผู
เออทั้งปู่ทั้งแม่ปนกันเบิด
ขีดเกินสามแล้วย้ำเมื่อคืนบ่เสียใหม่มันก็เลยทำให้มันแล้วเพิ่น
อืม
เลยโทรทั้งโทรมาทำให้พวกแม่
ทำกับแม่นอยู่คันเฮา
มา
ทำให้ก็แล้วคือบ่ได้ คิดอิหยังหลายเฮาทำแล้ว
อัน
ตะกี้ข้อยเลี้ยงหมาข้อยก็เฮ็ดคือกัน
พอเปิดกล้องอยู่หันน้ำก็บ่ไหลเจ้าบ่เปิดแม่น
เปิดไปบ่ได้มันบ่ถึง
เที่ยง
มันสิถึงจั่งใดไดมันพังก็ยังว่าไดมันฮ้างเด้
อืม
ไดมันพังก็แค่ถ้าเปิดลงนี่ก็เปิดสายตรงก็ได้ก็ค่อยๆนึง บ่ได้ใช้เขาบ่ทันมาว่าเอิ้นช่างมาเบิ่งไดให้เดะ ไดมันพัง
บ่คุ้มหอม
เราก็สิโทรหาเพิ่นนั่นล่ะให้เพิ่นมาเอาอันนี้
เพิ่นเป็นอบต
เออเพิ่นเป็นอบตนั่นแหละ
เมียเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นมาสั่ง ให้เฮ็ดอันนี้ ว่าจักโตวะ
แต่เบิ่งกันมันนี่ยังตักเบิดอยู่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 4เป็น48
ตัวน้ำแข็ง
48โตเห็นเราว่าง1 2 3 4 5โอ้5 12 5เป็น 60 เห็นว่างไว้60ตัว
เอาน้ำแข็ง
ก็สิมันเฮ็ด60ตัวนั่นล่ะ กินให้อิ่ม มันเมื่อยมันล้าอีหลีเด้ข่อยบ่ไหวข่อยบ่ไหวข่อยไปก้มบ่ได้เด้
โอ้ ยเกี่ยวเขา แล้วว่าบ่มีน้ำเนาะเขาสั่งว่าบุญมาแล้ว
ข่อยบอกเลาอยู่เด้ล่ะข่อยว่าอันให้เลาเปล่งน้ำให้เบิดเด้อข่อยว่าจั่งซี้
ไอ้ท้องลากขาถึงมือหรอก ไปหาหมอมาว่าใครแน่บ่ดิ้น
เออ
มือเป็นหัวแข็ง
อืม
ก็บอกว่าไม่สามมื้อเนินเนี่ยก็บอกกัน ถูมือ เมื่อวานค่อยบ่อันขวดเดียว
บ่ได้นี่เดี๋ยวไม่นี่มันบ่พอสิไปเนอะได้อยู่เดี๋ยวนี้แหม
บ่ใกล้สิแล้วแล้วอันนี้
เด้โอ้ เจ้าเกี้ยวอัน นี่โลดแล้วข่อยว่าข่อยสิแล่นไปบ้านนางทมจะเข้า
ไปรถ
เพราะว่าไอ้เออ
ไปหาดองเสีย
อันบ่ข่อยมัน บ่มีไอ้เงินสดจักบาท ข่อยสิไปอัน
ไปหาหมูเจ้าก็ขอได้ร้อนนั่นยับแล้วขอได้เจ้าอีก
หาตู้ <laughs> วางสัตว์ติ เออ
ไปรถไปได้ก็ได้
ไป
เอ
เราได้พ่อใหญ่ครูสมานสมนาเสียวได้เป็นดองแล้วแหมทุกพี่น้องพวกครูสมานนี่เหรอ
แม่นไอ้คนกระดองเราป่วยเดี๋ยวเราป่วยบ้าง
เรามาหยิบอันนั้นด้วยเราเฮ็ดอันไม่เอเมมให้แม่ยายทุ่มเรายื้อเขาได้อยู่เมมหึ
อ่า
ข่อยยื้อเราบ่ได้เนาะ
แล้วก็เป็นอสม
เจ้ามันไม่ยายร้องอันที่ไปดำนาให้แม่ยายลื่นบ่ล่ะว่าซั่นแหม ข่อยไปเป็นดอง เราตัวเหรอว่าซั่นเนาะ
เออ
คือมันลื่นสมตัว
โอ้ยข้อยก็กินข้าวอิ่มคักข้อยหิวแหมกินจนลืม หิวข้าวบ่แหมจนว่าโอ๊ยข้อยกินก่อนเพิ่นดอกว่าซั่นดอก ก็แล้วแต่เจ้าแล้วพะนะแต่ว่าแต่ข้อยก็ยังกินอยู่
บ่ได้ว่ากันเด้
แต่ข้อยก็ยังกิน
กินแล้ว
อืม
แต่เฮ็ดครัวอยู่ว่าไปกินก้อนผ้าเพ้นพุ่นเด้ กินแล้วก็หาผ้าขาวผ้าเด้ มันอยู่ว่ายาก
เออ
เป็น มันเฮ็ดหยังก่อนกินก่อน เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ค่อยไปกินลาบเป็ดในตลาด ลาบเป็ด
มื้ออื่นสิมีผู้มาเพิ่มให้เราบ่นี่
ก็ว่าสิมาอยู่
เนาะ
จักว่าสิหน่อยสิหลาย
ก็อยากให้มันแล้ว
เดี๋ยวนี้เร็วๆเนาะ
เอออยากมันแล้ว
มันบ่ซ้ำซาก
เที่ยเดียวโลดนะ
พวกย้ายนั่นเลี้ยงเป็นจังไดดอก
ยายอยู่ว่าสิมามื้อนี้เขาขออีกมื้อนึง ที่แรกว่าเขาว่าเขาขอมื้อเดียวมันบ่แล้วเมื่อวานน่ะ
อ๋อ เออ
เขามา10คนน่ะของบางเงียมน่ะ อยู่ฝากน้ำมีกันน่ะ
อื่นสีหลายๆคนสีตรงๆเนาะ ข่อยย้านเขาน่ะคันถ้ามันสุกคักหลายน่ะมันนั่น มันมุน
มันบ่เป็นเม็ดดี
เออมันบ่เป็นเม็ดดีอยากให้มันเขียวๆจั่งซี้ล่ะเกี่ยวเลย
ปีกายแล้วก็เอาเคียงตัดหญ้าตัดเป็น เกิดเราคือบ่เฮ็ด
เอาปีนี้ ข่อยย้านเลาเมื่อยข่อยเลยบอกว่าบ่ต้องตัดดอก เอาไปเอิ้นเอาอั่นยายรองมาเกี่ยวให้เอาเปียงข่อยว่าจั่งซี้ปีกายนี่ดันข่อย เฮ็ดอิหยังมีแต่ดันบอกว่ามันสิล้ามันล้ามันเมื่อยเจ้าของมันบ่แม่นอั่น
เด็กน้อยเนาะบ่
หนุ่มไปหน้าข่อยว่าเนาะ
อืม
มีแต่เถียงแต่สิเฮ็ดเองมีแต่สิเฮ็ดเองอันใดก็สิเฮ็ดเอง ข้อยก็เออข้อยก็ปล่อยข้อยก็เลยบ่นั่น
ยายพ้องสิไป
ตั้งแต่ปีนี้ข่อยว่าข่อยสิดำเลาก็
นั่งได้บ่เนี่ยอ้ว
เถียงได้
เด้ กิน
ได้นอนได้ก็นอนพร้อมก็ได้อยู่
เอ้ยย่านขาดนะ
<laughs> นอนก็ได้อยู่บ่ขาดดอกข่อยก็นอนอยู่นี่ล่ะเออ
เด้
มื้อนั้นน้องอันมามันผู้ทออันกระสอบนี่เนาะมันก็มานอนอยู่นี่อันให้มาเฝ้านาให้นะ
เออ
อืม
ข่อยไปหาหมอจะได้กลับมา
เจ้าลงมาแต่มื้อหึงน่ะ
ข่อยก็มาได้3มื้อ4มื้อแล้วเดะล่ะ
เจ้าอั่นอยู่บ้านหนองวิกรจะอยู่คุ้มเดียวกับพวกลุงนุ้นบ่
พ่อใหญ่นุ่นบ่
คนละคุ้มเลยจ้ะ
เออคนละกลุ่มพ่อใหญ่นุ่นเราอยู่กลางบ้านตัว
เด้
เราอยู่กลางบ้านข่อยก็อยู่
พวกไม่ใช่ปิว
ข้าง
พวกไม่ใช่ปิวจังซี้เด้
เออยายปิวนั่นล่ะเพิ่นก็อยู่กลุ่มเดียวกันนั่นล่ะอยู่กลางบ้านนั่นล่ะยายปิวปิวล้าน
คุ้มกับเจ้าอั่นเจ้
ปิวไอ้
พวกยายมนป้ามน
ปิวริ้วเออหมอยายมนเออหมอยายมนน่ะเพิ่นอยู่กลางบ้านหมอยายมน
พวกนั้นน่ะ แต่ว่าอั่นพ่อใหญ่น้อยเสียน่ะฉันบ่ได้ไปเผาเพิ่น
อ๋อ
ตอนนั้น บ่ว่างเลยเลยฝากตะซองไปวัน
บ้านหนูที่ควร
เจ้าฮู้จักยายปอกบ่ซั่นน่ะ
สุดท้าย ฮะ
ยายปอกอะ
มีปอก
อ่า ยายปอกที่มือแง้มนั่น
พี่น้องเพิ่นอยู่ติ
กะ
ซุ้มเดียวกับพวกตุ้มอันพญานุนนี่บ่
บ่แม่นซุมเดียวกันดอกกะ
เด้
ไอ้ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่นำกันมาแต่ป้อมตั้งบ้านพุ่นล่ะ ยายป้อมก็ได้
แต่ว่าอั่นพวกนี้เพิ่นเป็นหลานพวก
เลาก็ตายเลาก็ตายว่างข่อยลงมานี่
ละ เพิ่นเป็นหลานพวกอีพ่อแหมเพิ่นก็ฮู้แหน่
อืม
บ่แล้วมื้อคืนนี้เพิ่นก็ตายพยเพียน
บ่ฮู้แหน่
เด้
นี่นอนค้าบ้าน
เดี๋ยวนี้นอนคาศพอยู่นี่แหละข่อยว่าได้รับปากกับพ่อสันแล้วข่อยเลยมาตาม
มันบ่อยู่ในบ้านดอกคนละหม้องอยู่ดอก
บัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกว่ามื้อนี้แม่ยายเพ็ญเว้า
อยู่คุ้มเดียวกันใกล้ๆกัน
เออ
มื้อแลงเขาสิไปสอยที่ทำของเพิ่น
เออ
พ่อใหญ่หมอนไปแล้วมื้อเช้า
มันบ่ได้อยู่ในบ้านเราดอกคนละหม้องอยู่ดอก มาเฮ็ดแต่กี้ก็ได้เออ
บ่ได้เกี่ยวกันดอกยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ถือว่าดีอันนั้นอันนี้ดอก
ยามเวียก แม่น
ยามนั้นก็เทิกไปเผากันคือเก่าล่ะ
แม่นยามสมัยแต่กี้มันจั่งค่อยแม่นเนาะสมัยแต่กี้ บ่เพิ่นก็ห้ามตั้งแต่แค่บ่ให้เอาฟืนเข้าบ้านเพิ่นเดะล่ะ
กับสีเขา
อืมกับสีข้าวเพิ่นเดะล่ะแนวเพิ่นห้าม แต่ซุมื้อนี้มันสีคือเก่าหั้นล่ะ
บ่ได้สี
แม่นบ่
อันสวดอยู่คาบ้านเพิ่นบ่ได้สี
อืม
คันมาสีน้ำยายนาลีสิสีได้อยู่เพราะว่าเราอยู่นอกเพิ่น
เออ แต่ฟืนนี่เพิ่นห้ามอีหลีล่ะแบกมาแล้วได้ยินเสียงกระโปกตับๆเขากองหั่นล่ะเอาเข้าบ้านบ่ได้
เนี่ย
คือสมัยเก่าดีกว่า
เออเพิ่นบ่ให้เอาเข้าไป
มันค่อยยืนแม่นบ่
ซุมื้อนี้มันบ่ยืนดอกคนเราน่ะ
ต้องเขามันดีแล้วเนาะ
เฮ็ดไปซุแนวเพิ่นห้ามหยังก็บ่ได้
ได้60 70ปีข้อยว่ามันยืนขึ้นอยู่เด้อนะ
อืม
แต่สมัยพวกแต่กี้เพิ่นสิตาย
อืม
พ่อข้อยสิมานำอั่นตาสันมื้อนั้นรับปากเราบ่ได้น่ะยายลื่น
อืม
เขาอั่น ลูกไผข่อยมันเป็นเบาหวาน
อ๋อ
มันไปหาหมอหมอก็เลยให้พักผ่อนหลายมื้อ
อืม
เบาหวานขึ้น300
โอ้โฮ
ลูกอ่อนเนาะ
บ่แม่นเราบ่ได้ฉีดยาเด้แม่นบ่
กินแล้ว
อิ่มแล้ว
ไอ้อิ่มแล้วเราไปพักผ่อนทั้งไหนลูก
อิ่มแล้ว เอามากินมาที่นี่พวกข่อยอิ่มแล้ว
มากินยัง
ไปไส เจ้าก็เอาเจ้าสิมาจ่มให้เลาเฮ็ดหยัง
เอาก็อิ่มแล้วแม่ก็เอาไปไว้หั่นตัวบ่แม่นจงเด้น่ะกินบ่เบิดยัง <laughs> บ่แม่นข่อยจงเด้อยังว่าข่อยกินบ่เบิด
แล้วกินไปก่อนนะพ่อกัน
จากแล้วแล้ว
เลากินแล้วเลากินแต่ข่อยเฮ็ดแล้วไม่เพิ่นเลาหิวข้าว
แล้วอยากแกงเนาะ
อืม
ตัวอิ่มเนาะกินก็ได้
เลาหิวข้าว
กินตำบักทั่วเหรียญจังวัน
คือข่อยนั่นล่ะข่อยหิวหลายข่อย กระตื้นเอาซะ
บ่ได้ว่ากันเด้หมู่แนวกินน่ะเว้าซื่อ
เออ
บ่ว่าถือผิด ข่อยตักข้าวใหม่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วๆว่าสิเอาไปสี
อิหยังก่อ
พญามนมาบอกยายนาลีไปเอาอยู่เขาว่าเขาบ่ทันแห้งมันอยากสียากเพิ่นก็บอกอยู่ล่ะ
อืม
เพิ่นเอาข้าวใหม่มาตั้งเต็มโรงสีอยู่
มันก็สิตาก ก็สิตากแตะก่อนมันนั่นตั่ว อืมเพราะว่าเราตากก่อนก็สามแดดเราก็กู้ก็ สีได้เลย
แห้งไว้ดูหรอก
อืม
แม่นอยู่เดี๋ยว
จะได้ตำทั่ว
อ๋อก็กินอิ่มแล้วแม่
เดี๋ยว
เออ
ก็ขอยก็สดกินเด่นเนาะ
เอาก็กินก็ให้บ่ใส่มันเฒ่า มันยำบ่แดก ป้อนให้เราโลด
เพิ่นบ่กล้ากินแต่คอหมูเพิ่นย้านเพิ่นนี่
ฮะ
ถ้าแดดแดดออกแดดไหมเพิ่นกินบ่ได้เลยเด้เนี่ย
เอานี่เป็นหยังติ
เป็นเกี่ยวกับพ่อหมู
เมื่อวานมื้อเช้ายายร้องก็ทอดปลาข้อน้อย
เจ้ากินกับลูกชิ้น <laughs> ไปสอนซื้อลูกชิ้นมาเลยกินกับลูกชิ้นได้มาเนี่ย
ปาดบักอันนั้นทอดลูกชิ้นมาหลายหลายกันยา
ไป
เต็มรถเลย นี่แต่
ทอดมาเฮ็ดหยังมาขาย
เอาเขาขายหาเข่งแหม
โอ้ยบ่มัน ทอดมาคักโพด
เอาไม่ลื่นเก็บ
เอาไปใส่หม้อแล้วเนาะ
มันก็เป็นเงี้ยกินด้วยล่ะ
เอาบ่เกี่ยวกันดอก
เตี้ย
บ่ได้เรียก
เอาไว้หั่นล่ะเจ้ามาเฮ็ดรถ
เอาไว้นั่น มาเทลงนี่
ไปเฮ็ดเพราะเป็นคนหมู่กับหมู่จิตเจ้านี่ก็ได้
โอ้ยเนาะ ข้อยก็ จักสิว่าจังได ก็ย้านบ่อิ่ม เฮ็ดอิหยังก็ย้านแต่บ่อิ่มมันเหลือกินล่ะมันจะค่อยอิ่มเพิ่นว่า
มีตู้เย็นอยู่ดอกมีอยู่ตู้เย็นอยู่ดอกเอาใส่ตู้เย็นเจ้ากินเลี้ยงกับพี่สันรถ
ปิ้งปลา ตำส้มนี่ก็แล้วแล้ว บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมาย
ไปก็สิกินเอาไปอัดไว้นะเอาไปอันนั้น
มีตำส้มแล้วก็มีปิ้งปลาปิ้งหยังก็แล้วแล้ว
มันบ่ได้กินกระดอกกระเดี่ยหรอกคนนั้นก็ได้กินแค่อิ่มเท่านั้น
กินกินมันอิ่ม
ว่าแต่เจียวว่า ไม่เกี่ยว
โอ้เราตั้งกล้องไว้ ช่องของเราวันเถอะ
อืม
แต่มันทันสมัยเฮ็ดซุอย่างซุแนวเนาะ
เรามีช่องแล้วอิหยังก่อว่าปลาท้องที่ละวานแหม
บ้านยังไงก็เลิกเอิ้นยังไง
จ้ะ
ช่องยายอิหยังก่อ แล้วใส่ซื้อหลานแล้วแหมอิหยังก่อ ชแนลอิหยังก่อ ถามเราอยู่ช่อง
เราเว้าจังซี่ก็ฮอดเขาเด้
ฮะ
อันเฮาเว้าจังซั่นก็ฮอดหูเขาน้ำกล้องโทรศัพท์เขาเสีย
เขาอัดเสียงไว้อยู่มั้ง เว้าสิกับเขาเบิดแล้ว
อืม
ตั้งกล้องไว้
ก็ตั้งมาหั่นละ
อืม
ถึงเวลาก็บ่ปิด <laughs> ซ่าบ่ได้ดอก เฮ็ดไป วิถีบ้านๆเฮา ได้จักนาทีแล้วพุ่นน่ะ24แล้วตั่วน่ะเดี๋ยวอีกจัก 2-3 นาทีก่อน เอาจัก25 26 นาที
เจ้าได้นั่นบ่เจ้าได้ต่างได้หยังบ่
ฮะ กะ ได้แล้วล่ะ
แต่ เพิ่นให้แบบใดเพิ่นให้เป็นรายเดือนหรือรายปี
เห็นแล้ว มันก็แล้วแต่เฮาเฮ็ดได้
โอ้เจ้าเฮ็ดจังว่าจะได้เงินน่ะ
โอ้ของข่อย 3-4 เดือนกว่า ข่อยจังค่อยได้
ไม่ได้แค่นึงแต่
ก็มีพี่น้องกดไลค์กดหยังกดอันถูกใจให้จังซี่ติ
จ้า
อืม
กับพวกเจ้ากับกดให้ได้ไหม
เพิ่นเข้าให้เจ้าหลายบ่ให้เจ้าละได้เจ้าละหลายบ่
ก็เพิ่นก็แล้วเขาก็ครบ100เหรียญเขาก็ให้
โอ
เขาเก็บ้ครบ100เหรียญเก็บไปเรื่อยๆ
มันเป็นของอัน
เขาก็ให้
มันเป็นเงินอันนั้น
จ้า
เป็นเงินเดือน
พวกเจ้าก็กดให้ได้ไหม
เจ้าว่าอยู่อั่นชื่อว่าจังได
โอ้ข่อยบ่มีโทรศัพท์ข่อยบ่มีเน็ตมีไลน์
ก็บ่รู้ช่องเราเนาะ
เข้า
ของยายท้องมี
YouTube โลดเข้า YouTube เดี๋ยวข่อยสิบอก
อืม
เข้าไป YouTube เลย
อืม
โอ้ยผู้ลางคนเพิ่นได้หลายเด้
ก็ได้เรื่อยๆเหรอ
ว่าได้เงินหลายเด้ มันเข้าเป็นเงินเหรียญ
นะ เดี๋ยวจะบอก
เหรียญหนึ่งก็มาแลกเงินไทยได้ตั้งว่าหลายบาท
กดเข้าดูเข้า YouTube ดู เฮ็ด YouTube ด้วย กดเข้า YouTube กดนะกดตัวแว่น แว่นขยาย บัดนี้ก็ พิมพ์ไป
อ๋อเพิ่น
พิมพ์ชื่อยายน้องอีคิว
เออ
พิมพ์ชื่อ
ยายน้อง
ยายน้องอีคิวหลานเราชื่อว่าน้องคิว
ยาย
ยายน้อง
น้อง ใส่ไม่โทรกันใส่ไม่โทรกัน
ยายน้อง
เอา นี่เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
เออ ยายน้องยังเกาะ
อีคิวว่าหันอันนี้เดี๋ยวมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเนี่ยเอาเนี่ย
อีโออ่างติ อีคิวติ
เอามือบ่ถือโอ้ยเอาไม่มันกด มันไปติด
บ่ได้ใส่แว่นเนาะ
ว่าหันเอา
เขาเรียนโทรศัพท์ข่อยนั่น
พิมพ์แค่ยายน้องมันก็ขึ้นแล้ว
ยายน้อง ยอยักษ์ สระอา
ยอยักษ์ ยอยักษ์อีก
ยอแม่ม
ยายน้อง
น้อง
น้องหนู
หนู
ไม่โท
ไม่โท
ออ่าง
ไปเขาไปเซาอยู่คุณป้าแม่ลมไทยปะ
ขึ้นแล้วเนี่ย ยายน้องอีคิวชาแนลเนี่ยกดเลยบัดนี้กดตรงชื่อนี่จ้ากดตรงชื่อ
กดตัวเนี่ยติมันนี่คืนเองเลยเป็นบ่
จ้ากดเลย
กดเลยติน่ะ
แม่ของเจ้าอะ
จ้ากด มันก็ขึ้น เนี่ย
โอ
จะกดติด้ตามมันเนี่ย
กดติดตาม
กดติดตามแล้วบัดนี้ก็กดอีกเทื่อนึง
ยายท้องบ่ใช่แว่นตาที่เรา
โอ้
กดอีกเทื่อนึง
บ่เห็น
บ่ใส่แว่นตาเลยมาจังซี่เนาะ
เนี่ยทั้งหมด
อืม
กดตรงทั้งหมดนะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะเด้อที่มาเป็นกำลังอกกำลังใจให้แก่ยายน้องมื้อนี้วันนี้หรือทุกมื้อที่เพื่อนๆเคยมานะจ๊ะยายน้องก็ บ่มีอิหยังหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็จะได้พาเพื่อนๆเฮาลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะจ๊ะลงไลฟ์ลงคลิปเพียงแค่นี้จ้ะขอขอบคุณ และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
มันโดนแล้ว
ไปก่อนแม่ก็มีประจำค่ะเพราะฉะนั้นมันบ่มีรายได้รายได้บ่เป็นเนาะ
เจ้าขายอะไรเจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าเป็นเฮ็ดอะไร
บ่ได้ขาย ได้เอา